เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าในโลกที่ล่มสลาย ยามที่อารยธรรมมนุษย์กำลังจะดับสิ้น ใครกันที่จะมาเป็นผู้กอบกู้ ในสื่อบันเทิงที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์หรือแม้แต่วิดีโอเกม ผู้ที่จะมาช่วยโลกในสถานการณ์วิกฤตเนี่ย มักจะเป็นฮีโร่ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ ยอดนักรบระดับพระกาฬ หรือไม่ก็จอมยุทธผู้เก่งกาจนะครับ หรือถ้าเราลองมองลึกลงไปในกรอบของผลงานแนวดิสโทเปียเนี่ยที่บอกเล่าเรื่องราวของโลกที่เลวร้าย โลกหลังการล่มสลายที่ผู้คนไร้ซึ่งความหวัง ขนบธรรมเนียมของตัวเอกที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับโลกที่กำลังดิ่งลงเหว ก็จะวนอยู่กับคนหัวขบถผู้ตั้งคำถามต่อระบบ ผู้ต้องการโค่นล้มรับเผด็จการเบ็ดเสร็จ หรือโลกที่ทุนนิยมกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างแบบสมบูรณ์แบบ ไม่ก็เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านการต่อสู้สูงกว่าชาวบ้าน หรือมีความฉลาดหลักแหลมในระดับที่สามารถพลิกโฉมโลกหลังหายนะให้กลับมาดีขึ้นได้ เมื่อเราได้เห็นตัวเอกที่มีลักษณะอย่างนี้ในงานดิสโทเปียหลายต่อหลายเรื่องจนชินตา การที่เราได้เจอกับวิดีโอเกมดิสโทเปียชิ้นเอกอย่าง Death Stranding ที่เลือกหยิบยกเอาคนส่งของธรรมดาธรรมดามาจับวางอยู่ในบทบาทของผู้กอบกู้ที่กุมชะตาชีวิตของมนุษยชาติเอาไว้ จริงๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่หลายคนจะเอียงคอ แล้วก็ตั้งคำถามแบบติดตลกว่าโลกแตกไม่เป็นท่าขนาดนี้ทำไมคนส่งของถึงจะมาเปลี่ยนโลกได้ หากมองแบบผิวเผินหลายคนอาจจะคิดไปเองนะครับว่าการวางบทบาทแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากความติสหรือความอินดี้ตามสไตล์ของผู้กำกับอย่างคุณฮิเดโอะโคจิมะไม่ได้มีเหตุผลสลักสำคัญอะไร แต่ถ้าเราได้ลองมองเข้าไปในแก่นเนื้อหาของตัวเกมให้ลึกซึ้ง จะพบว่าการที่คนส่งของมีบทบาทสำคัญนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องแปลก หรือไม่มีที่มาที่ไปใด ๆ เลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง หากเราส่องแว่นขยายเข้าไปพินิจพิเคราะห์สภาวะของโลกหลังหายนะที่ปรากฏอยู่ในเกมเกมนี้ โลกของเกม Death Stranding เนี่ยเป็นโลกแนว Post Apocalyptic ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความพังทลาย หายนะที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เรียกว่า Death Stranding ส่งผลให้เกิดการระเบิด การทำลายล้างที่เรียกว่า Void Out ไปทั่วโลก ทำลายบ้านเมืองถนนหนทาง สาธารณูปโภคต่างๆ ที่มนุษย์สร้างมาตลอดชีวิตของเผ่าพันธุ์ จนแทบที่จะไม่เหลือซาก พื้นที่เมืองที่เคยเจริญ ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นพื้นดินและเนินเขารกร้างว่างเปล่า ยังไม่รวมไปจนถึงฝนเร่งเวลาที่ภายในเกมเรียกว่า Time Fall ซึ่งเร่งอายุทุกสิ่งที่มันสัมผัส และเหล่า Entity จากโลกหลังความตายอย่าง BT ที่โผล่มาบนโลกคนเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามานี้ทำให้การใช้ชีวิตบนพื้นโลกเนี่ยยากลำบากอย่างถึงที่สุด และผลกระทบที่เลวร้ายยิ่งกว่าสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการที่มนุษยชาติภายในผลงานเกมเกมนี้นะครับถูกตัดขาดแยกออกจากกันหรือคือการ disconnect จากกันนั่นเองนะครับเมื่ออันตรายรอบตัวสามารถเรียกความตายมาหาเราได้ทุกเมื่อ และความตายยังมาพร้อมกับระเบิด Void Out ที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งเป็นวงกว้าง มนุษย์ก็จึงถูกบีบให้ต้องใช้ชีวิตแยกห่างจากกันไกลโขเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง พวกเขากักขังตัวเองอยู่ในบังเกอร์ใต้ดิน ตัดขาดจากโลกภายนอกและจากกันและกัน แม้โลกในเกมจะมีสิ่งที่เรียกว่า Chiral Printer ที่สามารถสร้างสิ่งของหรือสิ่งปลูกสร้างบางอย่างขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องใช้แรงคน แต่เจ้าเครื่องนี้ก็ไม่สามารถสร้างทรัพยากรพื้นฐานที่สำคัญที่สุด อย่างทรัพยากรธรณี อาหาร ยา หรือแม้แต่เสื้อผ้าขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อทรัพยากรเหล่านี้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ต่อการดำรงชีวิต และโลกภายนอกก็อันตรายเกินกว่าที่เราจะออกไปหาสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง องค์ประกอบที่มีความจำเป็นอย่างที่สุดอันดับหนึ่งจึงกลายเป็นการขนส่ง หรือที่เราเรียกกันว่าระบบโลจิสติกนั่นเองครับ เพราะถ้าไม่มีการขนส่งทุกอย่างก็จบเห่ มนุษย์ก็ไม่อาจอยู่รอดไปได้นั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของระบบโลจิสติกในโลกของ Death Stranding ก็คือเป้าหมายของเรื่องราวทั้งหมดในเกมเนี่ยไม่ใช่แค่การต่อลมหายใจให้มนุษยชาติอยู่รอดไปวันๆเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงก็คือการฟื้นฟูอารยธรรมและประเทศขึ้นมาใหม่ สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับหรือกลุ่มคนเพียงแค่หยิบมือ แต่มันจำเป็นต้องใช้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ทำงานร่วมกัน คำถามก็คือจะทำอย่างไรให้คนที่อยู่แยกขาดจากกัน ยังสามารถเข้าถึงกัน และร่วมกันช่วยสร้างอารยธรรมกลับขึ้นมาได้คำตอบมันก็คือระบบโลจิสติกอีกนั่นแหละ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้อารยธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอน เรามาย้อนดูประวัติศาสตร์กันสักนิดนะครับอารยธรรมของมนุษย์ที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วตลอดมา ล้วนมีระบบโลจิสติกเป็นกลไกสำคัญทั้งสิ้น จากความพยายามแรกของมนุษย์ที่พยายามจะส่งสิ่งของและเสบียงไปในที่ที่ห่างไกลในยุคสมัยโบราณเมื่อกว่า 5,000 ปีก่อนคริสตกาล มันได้พัฒนาเรื่อยมา จนกลายเป็นระบบกระจายสินค้า และข้อมูลข่าวสารที่มีการบริหารจัดการที่ซับซ้อน กลายเป็นเสาหลัก และความเจริญของทั่วโลกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ข้อจำกัดของระยะทางถูกทำลายลง มีวิธีการมากมายที่จะช่วยรักษาสภาพของสินค้าให้คงอยู่นะครับ มียานพาหนะที่เดินทางได้เร็วขึ้นและไกลขึ้น มีการบุกเบิกเส้นทางที่ทำให้คนจากต่างที่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้สะดวก ทรัพยากรจากแหล่งหนึ่งสามารถกระจายไปอีกแหล่งหนึ่งได้ โดยไม่มีพื้นดินหรือผืนทะเลมาขัดขวาง หลังจากที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยทยอยเกิดขึ้นมา ทุกอย่างก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพราะมนุษย์เชื่อมโยงถึงกันได้เป็นวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในระดับจังหวัดหรือประเทศ แต่เป็นระดับโลก เมื่อเราเชื่อมโยงถึงกัน ทรัพยากรก็ถูกแจกจ่ายและแลกเปลี่ยนถึงกันได้ อารยธรรมมนุษย์จึงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พอย้อนกลับมามองโลกหลังหายนะในเกม Death Stranding ที่อารยธรรมมนุษย์แทบจะหายสิ้นไปหมด การที่ทุกอย่างจะฟื้นคืนกลับมาได้ จึงต้องอาศัยระบบโลจิสติกที่เชื่อมทุกคนเข้าถึงกัน เป็นสาเหตุว่าทำไมในสังคมมนุษย์หลังโลกแตกตามงานดิสโทเปียหลายครั้ง มันถึงอยู่รอดและฟื้นคืนกลับมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นอย่างใน The Walking Dead หรือใน The Last of Us พอทุกคนสามารถปรับตัวอยู่กับอันตรายจากผู้ติดเชื้อ และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้แล้ว ทุกคนก็เริ่มกลับมาเชื่อมโยงถึงกัน มีการแลกเปลี่ยนทรัพยากร มีการวางเส้นทางสำหรับการขนส่ง มีการติดต่อสื่อสารระหว่างชุมชน จนสุดท้ายโลกก็เดินไปข้างหน้าต่อ เพราะมนุษย์ยังอยู่ร่วมกันและเข้าถึงกันได้นั่นเอง ความพิเศษของผลงานเกม Death Stranding เนี่ยก็คือมันเน้นย้ำแบบขีดเส้นใต้ตัวหนามากๆเลย ถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงหรือ connectivity ของมนุษย์ ด้วยการพาเราไปดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อมนุษย์ถูกตัดขาดออกจากกัน ที่น่าสนใจก็คือความสำคัญของการอยู่รวมกันของมนุษย์ ถูกนำเสนอออกมาได้อย่างชาญฉลาดผ่านระบบ gameplay ภายในเกมนั่นเอง ก่อนที่เราจะเอาอุปกรณ์ที่เรียกว่า Q-pid ไปเชื่อมต่อสถานีต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายถึงกัน เราจะพบว่าตลอดการเดินทางในพื้นที่เนี่ยมันลำบากยากเย็นแสนเข็ญมากเหลือเกิน เพราะต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว แต่หลังจากที่เราเชื่อมต่อกับสถานีในพื้นที่นั้นแล้ว เราจะสามารถเชื่อมต่อกับผู้เล่นคนอื่นอีกจำนวนมากในพื้นที่นั้นได้ เราจะสามารถเห็นและใช้สิ่งปลูกสร้างของผู้อื่น สามารถใช้บันไดหรือตะขอเกี่ยวต่างๆ ที่มีคนวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ หรือเราเองก็สามารถไปสร้างบางอย่างที่ยังสร้างไม่เสร็จ ช่วยคนอื่นสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ให้สำเร็จจนได้ ชีวิตเราจะ happy ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำภารกิจทำงานต่างๆ ในเกมได้ง่ายขึ้นมาก เพราะเราได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น ขณะเดียวกันเราก็ทำการช่วยเหลือคนอื่นไปพร้อมกันด้วย ใครยังสร้างอะไรไม่เสร็จ เราก็ไปช่วยสร้างได้ ของอะไรที่เรามีเหลือ เราก็แบ่งคนอื่นได้ ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องพบหน้าหรือเจอตัวกันแบบเป็นๆ จุดนี้เนี่ยมันเป็นการตอกย้ำนะครับว่าการที่เราอยู่ไกลกัน จนเจอตัวกันได้ยาก มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับตราบใดที่เรายังมีเส้นทางหรือช่องทางที่ทำให้เราเข้าถึงกันได้แบบไม่มีระยะทางมาขวางกัน Gameplay ของ Death Stranding จึงทำให้เราเห็นความสำคัญของระบบโลจิสติกไปในตัวทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าทุกทางที่เราบุกเบิกไม่ได้มีแค่เราที่ทำหน้าที่นี้อยู่คนเดียว แต่มีคนอื่นอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตที่มีส่วนช่วยในการเดินทางของกันและกันด้วย ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายขนาดใหญ่ทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายแล้วสิ่งที่ระบบโลจิสติกพาไป มันไม่ได้มีแค่สิ่งของหรือทรัพยากรทางกายภาพ มันรวมไปถึงความรู้ ความเชื่อ และอุดมการณ์ที่ถูกส่งต่อไปพร้อมกัน สิ่งที่เรามีคนอื่นก็มีด้วยได้ สิ่งที่เรารู้คนอื่นก็รู้ด้วยได้เช่นกัน สิ่งที่เราเชื่อคนอื่นก็เชื่อมั่นไปพร้อมกับเราได้ การโยงใยถึงกันและกันทำให้เรามีจุดร่วมเหมือนกัน รวมกันเป็นเนื้อเดียว และการอยู่ร่วมกันของมนุษย์จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ถนนหนทาง เทคโนโลยี ทุกอย่างเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมนุษย์ช่วยเหลือกัน ตัดสินใจคิดที่จะช่วยสร้างมันขึ้นมา เพราะเราเชื่อมโยงถึงกันเราจึงยังไม่แตกสลาย และตราบใดที่มนุษย์ยังคงรักษาสายใยแห่งการเชื่อมโยงไว้ มนุษยชาติก็ยังจะไม่ดับสูญง่ายๆอย่างแน่นอนครับ และใช่แล้วครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่เราเล่ามาเนี่ย มันเริ่มจากการส่งของนั่นเอง